เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ นี่ผมเอามาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยด้วยถูกด้วยครับคันนี้ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ราคามอไซค์เครื่องดีเกียร์ดีครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนัก สีเดิมๆบางๆนะครับ อาจจะมีเลกเกอร์ด้านแดดเลียบ้างครับด้านบนสีเดิมๆครับ รถปี สองพันสาม ครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท Honda City เกียร์ออโต้ เครื่องดี แอร์เย็นฉ่ำ ภายในยังสวยสมบูรณ์นะครับ พวงมาลัยมีแอร์แบ็ก เปลี่ยนเกียร์ เปลี่ยนเพลงที่พวงมาลัยได้ เป็นเกียร์ออโต้ครับ เกียร์ออโต้ เบาะสวยๆ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เบาะด้านหลังนี่พับได้ครับ พับถึงกระโปรงหลังได้เลย ใส่ของขนาดใหญ่ขนาดยาวได้ พิกัดดูรถอยู่พระรามสองนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ